การต่อใช้งานนาฬิกาตั้งเวลาแบบดิจิตอลควบคุมมอเตอร์
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยครับสำหรับคนที่อยากจะควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างมอเตอร์ หรือปั๊มน้ำให้มันทำงานเองอัตโนมัติแบบนี้ไปใช้ นาฬิกาแบบดิจิตอลนี่สะดวกมากนะครับ บางรุ่นนี่ตั้งเวลาเปิดปิดได้ตั้ง 16 ครั้งต่อวันแน่
โห 16 ครั้งเลยเหรอคะ เยอะมาก งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จุดแรกสุดเลย ตัวนาฬิกาตั้งเวลาเนี่ยมันต้องมีไฟเลี้ยงตัวเองก่อนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อันดับแรกสุดเลยนะ ต้องจ่ายไฟให้ตัวนาฬิกาก่อน ก็คือต่อสายไฟหลัก สายไลน์กับสาย neutral จากเบรกเกอร์มาเข้าที่ตัวนาฬิกาโดยตรงเลยขั้วที่จ่ายไฟเลี้ยงให้ตัวมันนะครับ เพื่อให้หน้าจอมันติดวงจรข้างในมันทำงานได้
อ๋อ เหมือนต้องปลุกให้มันตื่นก่อน ให้มันพร้อมทำงานก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
พอนาฬิกามีไฟแล้ว ทีนี้มันจะไปสั่งมอเตอร์ ซึ่งปกติก็กินไฟเยอะกว่า ให้เปิดปิดตามเวลาได้ยังไงคะ สัญญาณจากนาฬิกามันพอเหรอคะ
คำถามดีครับ คือตัวนาฬิกาเองเนี่ยมันจ่ายกระแสได้นิดเดียวครับ มันควบคุมมอเตอร์โดยตรงไม่ได้หรอก เราเลยต้องมีอุปกรณ์มาช่วยอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า magnetic contactor ครับ
Magnetic Contactor มันเหมือนสวิตช์ตัวใหญ่ ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ หลักการคล้ายๆสวิตช์แต่เป็นสวิตช์ที่ทนกระแสสูงๆได้ แล้วก็สั่งงานด้วยไฟฟ้าแทนการกดด้วยมือ เราจะใช้ไฟจากนาฬิกานี่แหละครับ ไปสั่งให้ magnetic ตัวนี้มันทำงาน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเราต่อสายจากนาฬิกาไปหา magnetic ตัวนี้ยังไงคะ
เราก็จะต่อสายไฟจากขั้วที่เป็น output ของนาฬิกา คือขั้วสวิตช์ของมันนะครับ เอาไปเข้าที่คอยของ magnetic contactor ปกติจะเป็นขั้ว A1 กับ A2 พอนาฬิกาถึงเวลาที่ตั้งไว้ปุ๊บ มันก็จะจ่ายไฟออกมา ไฟอ่อนๆเนี่ยแหละ ไปเข้าคอย คอยก็จะสร้างสนามแม่เหล็ก ไปดูดให้หน้าสัมผัสหลักของ magnetic มันต่อกัน
ใช้ไฟน้อยๆ จากนาฬิกาไปสั่งให้สวิตช์ตัวใหญ่ทำงาน
ถูกต้องครับ อันนี้เราเรียกว่าวงจรควบคุม
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้พอ magnetic ทำงานแล้ว ไฟที่จะไปเลี้ยงมอเตอร์จริงๆล่ะคะ มันมาจากไหน แล้วผ่าน magnetic ไปหามอเตอร์ยังไง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของวงจรกำลังแล้ว คือส่วนที่ใช้ไฟแรงไฟเยอะจริง ๆ เราก็จะดึงสายไฟหลัก คือไลน์กับ neutral อีกชุดหนึ่งนะครับ จากเบรกเกอร์เหมือนกัน เอามาเข้าที่หน้าสัมผัสหลักด้านไฟเข้าของ magnetic เป็นขั้ว L1 กับ L3
ค่ะ รอจ่ายไฟอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ คอยทำงานดูดหน้าสัมผัสหลักให้ต่อกันปั๊บ ไฟหลักที่รออยู่ตรง L1 L3 ก็จะไหลผ่านหน้าสัมผัสหลัก ไปออกที่ขั้ว T1 T3 ซึ่งตรงกัน แล้วก็วิ่งต่อไปเข้าตัวมอเตอร์ได้เลย
ภาพชัดเลย คือไฟเลี้ยงมอเตอร์จริง ๆ ไม่ได้ผ่านนาฬิกาเลย แต่ผ่านตัว contactor ที่นาฬิกาเป็นคนสั่งอีกที
ถูกต้องครับ พอหมดเวลานาฬิกาก็ตัดไฟที่คอยล์ หน้าสัมผัสหลักมันก็จะดีดกลับ ไฟไปมอเตอร์ก็ตัด
สุดยอดเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือมี 1 จ่ายไฟให้นาฬิกา 2 ต่อนาฬิกาไปสั่งคอยล์ contactor วงจรควบคุม 3. ต่อไฟหลักผ่านหน้าสัมผัส contactor ไปมอเตอร์ วงจรกำลัง
ใช่ครับ หลักๆมีเท่านี้เลย
แล้วเหมือนในวิดีโอจะมีปุ่มกดที่ตัวนาฬิกาด้วย อันนั้นเอาไว้ทำอะไรคะ
อันนั้นเป็นปุ่ม manual ครับ เอาไว้กดเปิดหรือปิดเองได้เลย เพื่อเราอยากจะทดสอบ หรือสั่งงานนอกตารางเวลาปกติก็กดตรงนั้นได้
ดีจังเลยค่ะ มีทั้ง auto ทั้ง manual
แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ระบบตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ไปใช้ ไอการที่ตั้งโปรแกรมได้ละเอียดถึง 16 ครั้งต่อวันเนี่ย มันทำให้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำในสวน ในฟาร์ม ระบบไฟส่องสว่าง หรืออุปกรณ์อื่น ๆ
จริงด้วยค่ะ นึกภาพตามแล้วสะดวกมากๆเลยนะคะ
ช่วยลดความผิดพลาดจากการลืมเปิดลืมปิด แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วยในบางกรณี ทีนี้ผมอยากชวนคิดต่อนิดหนึ่งนะครับ ลองนึกดูว่านอกจากมอเตอร์หรือปั๊มน้ำไฟส่องสว่างที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์หรือกระบวนการอะไรอีกไหมครับ ในชีวิตประจำวันของเรา หรือในงานเฉพาะทางบางอย่าง ที่ถ้าเราเอาไอ้ระบบตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ไปใช้ แล้วมันจะช่วยให้งานมันดีขึ้น สะดวกขึ้น หรือแก้ปัญหาบางอย่างได้แบบน่าสนใจบ้าง